มื้อนี้ มาสูบน้ำบาดาลใส่เขาหน้าปัง เขาได้ยิบสองมือแล้วนี่ กำลังงามยิบสองมือ เขาหน้าตาเสริม ตาเสริมหน้าอินทรีย์ บ่ใส่ยาฆ่าหญ้า บ่ใส่ยาคุ้มเล่นนี่ เขากำลังงาม นี่แหละพี่น้อง สูบบาดาลใส่ เฮ็ดนาปังประมาณสิบไร่ มือแรงก็สิใส่ปุ๋ยแล้วมือแรงนี่ สวยๆ ปลูกกล้วยในคันแท่นา อืม เขาได้ยิบสองมือแล้ว บ่ได้ฉีดยาบ่ได้ฆ่าบ้งบ่ได้เป็นบ่เป็นเพี้ยพี่น้องเนี่ย เขาไลบ์เบอรี่ เฮ็ดนาปัง เริ่มแตกกอแล้ว เฮ็ดนาอินทรีย์